ถึงตัวแล้วได้เห็นกันแล้วครับ ได้เห็นศอก เข่า
มาแล้วครับ นี่คือนักมวยประเภทหัวใจใหญ่กว่าตับครับฉายแล้วครับเอาละรับตัวรับตัวครับตัวแข็งครับตัวแข็งครับโอ้
โอ้ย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 
เรียบร้อย
นี่ครับ
เรียบร้อยครับ
โอ้หัวเราะทีหลังดังกว่าเลยครับ
เรียบร้อยสุขใดไหนเล่าครับ
โอ้โหทุกเวทีเลยครับ
โอ้โหนี่ฮะสะใจเขาครับ
เพชรสังวาลสยบเพชรสยาม ด้วยลูกเด็ดขาด
นี่ลูกพี่ครับ
โอ้โห ลงทุนไปเยอะจริงครับ สองยกแรกนี่ลงทุนก่อนดูครับ
ดูนะครับ ช็อตเด็ดเจ็ดสีครับช็อตเด็ดเจ็ดสีนาทีทองครับอย่างนี้ต้องเรียกว่านาทีทองของเพชรสมานครับได้โอกาสแล้วใส่ไม่ยั้งครับ
ปัง
โอ้
แล้วก็เช็คบิลครับ
นวด นวดด้วยหมัดก่อนนะจากนั้นก็จะมาโอ้ยดอกสุดท้ายครับเข้ากระโดงคางครับ
สุดยอดครับวันนี้เพชรสังวาล
ตีโหดมากครับดูครับดอกสุดท้าย ดอกนี้ฮะ
ไม่ต้องนับเลยนะครับ นับห้าสิบก็ไม่ฟื้นครับ
โอ้โห แล้วผู้ชนะของเราครับ
เดี๋ยว
เพชรสังวาลสอสมานกาเมนครับ
เอาละนี่คือประเภทหัวใจใหญ่ก็ตับครับถึงก็น็อกเอาในยกที่สามแบบไม่ต้องพึ่งคะแนนครับ
รางวัลพิเศษด้วยครับ
เขาเรียกว่าฉายชุดเดียวนะครับฉายต่อเนื่องชุดเดียวแล้วจบเลยครับ
และมีเงินรางวัลสำหรับผู้ชนะในคู่ที่สี่รออยู่ด้วยครับจำนวน สองหมื่นสี่พัน บาทครับ